ข้าวมันไก่ครับนี่ฮะ สองไก่ไก่ chicken chicken นะสองตายายครับ สองผัวเมียนะนี่ โอเค ลูกชายลูกสาวอยู่ข้างหลังนะครับ สั่งข้าวมันไก่หน่อยนะครับผมหนึ่งจานนะครับ เนื้อน่องนะครับ โอเค ดูไก่ดูไก่ ระหว่างนี้ดูต้นบอนไซบางพางครับ โอ้ไม่ใช่ดิต้นไม้เขาสวยมากเลยเห็นไหมเนี่ย ต้นไม้เขาสวย คนปลูกมือเย็นเขาดูดิ โอ้โหสภาพต้นไม้เขา โอเคดีปากซอยบ้านเราครับ หน้ารามหน้าราม
ธรรมดานะคะ
เดี๋ยวไปกินข้าวมันไก่กัน มันไก่ครับผม chicken and rice นะครับผม นี่ฮะ นี่ซุปน้ำจิ้มให้มาสองซองสองห่อสองห่อ ร้านเจ๊แป้ง ร้านเจ๊แป้งนะครับ ข้าวมันไก่ครับ สวยงามนะครับ น่ากินนะเป็นเนื้อส่วนของน่องครับ เดี๋ยวเราจะราดน้ำจิ้มนะครับ ดูน้ำจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มไก่นะครับเดี๋ยวมาราดฮะเดี๋ยวมาราดใส่ข้าวมันไก่ ของเราฮะ โอ้โหน่ากินจุง ใช่ไหมครับ ข้าวโอ้โหข้าวเยอะมาก ส่วนของน่องนี่ผมชอบกินนะ มันจะอร่อย อ่ะ เพื่อนๆ มากินข้าวนะครับ ข้าวมันไก่ครับ มื้อเที่ยง โอเคเลย